ไปพร้อม สองหนึ่งอ่ะพี่นิวค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องดี
ซีรีส์
บวงสรวงแล้วกับโปรเจกต์ไซไฟ
เรียกว่ามาเอาฤกษ์เอาชัย เพราะว่าซีรีส์นี้เรากำลังจะฉายแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราทำงานกันมาอย่างเต็มที่ทุกๆอย่างแล้ว วันนี้เราแบบ มาบอกกล่าวทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราชอบที่เราแบบที่เรานับถือนะคะ
ถือ
แล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกท่านค่ะ
บอกว่าใกล้ได้ดูแล้ว บอกวันนี้
ค่ะ
ช่วงไหน
เดี๋ยวจะออนวันที่ 28 นี้นะคะ วันอาทิตย์ 5 ทุ่มค่ะ MCOT กด 30 ค่ะ
กับการทำหน้าที่
ผู้จัด
ผู้จัดเต็มตัวครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
เป็นการเริ่มต้นการเป็นผู้จัดครั้งแรกนะคะ เป็นเรื่องแรก ซีรีส์เรื่องแรกก็ยากเลยนะคะ ก็แต่ว่ารู้สึกว่าก็ เราภูมิใจในการทำงานครั้งนี้แล้วมันเป็นงานที่เป็นงานอาร์ตด้วย แล้วก็เราเรียกว่ามีนักแสดงที่เราคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็ เป็นที่ไว้วางใจค่ะ
บอกว่ายากนี่คือเรารู้สึกว่ามันยากไหม
คือนิวเป็น นักร้องแล้วก็ทำงานเบื้องหน้ามาตลอดระยะเวลา 20 ปีค่ะ แต่ว่าพอได้โอกาสค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายและอยากจะทำเพื่อที่จะได้แสดงศักยภาพนักแสดงไทยแล้วก็ผู้กำกับที่มากความสามารถ เราคิดว่า ยังมีอีกหลากหลายอย่างที่เราอยากจะแสดงให้เห็นว่าพวกเรามีความสามารถในด้านการแสดง
พูดถึงเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
คุณจะได้เห็นอะไรในเรื่องนี้บ้าง
เรื่องราวนี้ขอ นักแสดงเป็นผู้เล่าพี่ต้องค่ะ
ได้แล้ว ตรง
พี่ต้องเป็นผู้ดำเนินเรื่องเลย
เป็นเรื่องราวของนักแสดง
พี่ต้องผู้ดำเนินเรื่องอ่ะ
พี่ต้องเป็นแกนหลัก
พี่ต้องหา
อันนี้
มาแม่
แม่
เอาบทบาทของพี่โต้งก่อน
พี่ตุ้มไม่ได้เป็นแกนหลัก
ครับ
พี่ตุ้มก็คือจริงๆแล้วก็แค่รับเชิญเฉ
ครับ
ยๆก็เป็นตัวละครหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวละครหลักน้องๆสี่คนผู้ชายก็จะเป็นตัวละครหลักมากกว่า
หรือว่าเป็นคุณฟังเห็นเรื่องราวทั้งหมดหรือเปล่า
ไม่ใช่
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 spoil เลยเพราะว่า เราก็มี last boss อีกทีหนึ่ง
โอ้
ต้องติดตามดูว่า last boss เป็นใคร อมประตบแล้วล่ะบอกเขาหมด โอเค
กับบทบาทนั้นนี้ค่ะ เป็นไงบ้าง
การเลือกมาร่วมงานโปรเจกต์นี้
โอเคก็ บอกอย่างนี้แล้วกันว่ากับ Yriety ก็คือเหมือนกับถูกหลอกมา พูดเล่นแต่ก็คือจริงๆแล้วพี่กับนิวอ่ะก็คือสนิทกันมานานมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองนิวอ่ะ เราจะมองน้องด้วยความภาคภูมิใจเสมอมาเพราะว่าตั้งแต่ที่น้อง ยังแบบว่าเพิ่งเริ่มเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สนิทกันมาตลอด เพราะฉะนั้นวันที่น้องเติบโตขึ้นมา จนกระทั่งถึง วันนี้โดยตำแหน่งนี้เนี่ยค่ะพอน้องบอกว่าพี่ต้องทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเรายินดีทำให้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็เห็นน้องทุ่มเทมากๆเห็นน้องเหนื่อยกับหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นอะไรที่ พี่จะ support น้องได้เนี่ยพี่ยินดีเสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาบอกให้มาทำก็คือมาก็คือไม่หลอกมา แต่ก็ต้องบอกว่าอย่างที่น้องๆถามว่าเรื่องนี้ยากตรงไหนอยากให้ติดตามดูเพราะว่า แก่นของเรื่องหรือว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ธรรมดาทั่วไปที่จะบอกว่าเป็นไซไฟซะ100%ก็อาจจะไม่ใช่แต่มันอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมมาด้วยนะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชม รู้สึกว่าสนุกน่าติดตามอยากให้ติดตามดูต่อเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะได้อะไรจากเรื่องนี้ให้กลับไปคิดต่อไปเนี่ยแต่ละท่านอาจจะได้ไม่เหมือนกันแต่แน่นอนที่สุด ใช่ message ที่ได้เนี่ยคือโอ้โหหนึ่งความตื่นเต้นน่ะที่เราอยากรู้ว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการพลิกผันตรงไหนมีความเร้าใจให้เราติดตามตลอดเวลาแล้วสุดท้ายเนี่ย มันคืออะไรที่เราได้ในตอนท้ายของเรื่อง ตรงนี้แหละคือความยากที่จะเล่ายังไงไม่ให้แบบโอเคมาสอนแบบ ธรรมะสัจธรรมอะไรนี่คือมันคือตรงนี้ที่ยากนะคะเพราะฉะนั้นก็ทุกๆคนนักแสดงผู้จัดทีมงานผู้กำกับเองทุกคนก็ทุ่มเทเป็นระยะเวลานานก็ขออนุญาตฝาก Air Moment โอกาสอากาศไว้ด้วยค่ะจบเลย เอาตังค์สิ
แต่พี่โตไม่ได้เป็นเพียงแค่นักแสดงนะคะยังเป็นเรียกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการแสดงของน้องๆทุกๆคนค่ะเป็นเรียกว่าเป็นอาจารย์เป็นครูของน้องๆ
ไม่ได้ทำอะไร จริงๆ
ค่ะ
มาไมค์กับ ตีนา
ค่ะ
เป็นคู่รักใช่ไหมคะ
เราเป็นเพื่อนกันค่ะ
แบบไหน
ค่ะ
ต้องรอดู
เพื่อนกันแบบไหน
เพื่อนกันแบบไหน
เพื่อนกันแบบนี้ค่ะ
เอามากันนะ
ค่ะ
เล่นเป็นอะไร
ในเรื่องในบทมารับบทเป็นชื่อว่าแอสตราค่ะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราก็จะเป็นแบบตัวละครที่จริงๆเราจะอยู่กัน3คนจะมีไมค์ตีนาแล้วก็มะนาวอีกหนึ่งคนค่ะเราก็จะแบบเป็นตัวที่เข้ามาในเรื่องแล้วให้เนื้อเรื่องมีสีสันขึ้น แล้วก็พูดเลยว่าแต่ละคนนะ character คือแตกต่างกันมากๆ ทุกคนจะแบบมีปมมีจุดของตัวเอง ซึ่งต้องรอติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
แต่งเบส
เต็งเบฟ
เต็งเบฟ
มีนัวไหมคะนัวไหมคะ
มีนัวไหมคะ
โอ้ย
เห็น teaser หรือยังคะ เห็น teaser หรือยังคะ
แล้วก็มันนัว
เหรอคะมัน
อันนั้นแค่น้ำจิ้ม
เหรอคะ
มีตัวกันนั้นอีกเหรอ
ต้องถามติตั้งแต่ติเคยรับบทบาทมาเนี่ยก็แบบเป็นตัวแม่อยู่เนอะในแบบ
ปกติคือเล่นแต่หนังรักใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่นิวนะคะ ที่ให้โอกาสตินามาเล่นเรื่องนี้ได้แบบได้
มาเจอใคร
ได้มาเจอมาก็คือทำให้เราเหมือนพลิกบทบาทอ่ะเหมือนเราได้รับบทที่ดูโตขึ้นแล้วก็มัน พิสูจน์ตัวเองมันท้าทายอะค่ะ
ในเรื่อง character เป็นยังไง
character เป็นคนที่แบบเวลาเรา character เล่นเป็นทีน่านะคะ ทีน่าก็จะเป็นเวลาที่เราหลงรักใครเราก็จะลุ่มหลงหลงรักแบบมัวเมาเขาแบบโง่หัวไม่ขึ้นเลย
คลั่งรักอะไรแบบนี้
คลั่งรัก
รับบทนัวอย่างเดียว เลย
มันไม่ใช่ขนาดนั้นก็เหมือนที่ตมพูดค่ะ มันก็แต่ละตัวละครเขาจะมีซ่อนแฝงแบบ ให้คนคิดว่าแต่ละตัวว่า เขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สื่อถึงความเป็นมนุษย์น่ะในแต่ละคน
ซึ่งจะเลเวลไหนก็
เลเวลไหนก็
ต้องไปดูเพราะว่า spoil ไม่ได้ spoil ก็ ไม่มันสิค่ะ
แต่รับรองว่าคนดูแบบ เราดูเองมันยังไม่กล้าดูเลย ค่ะพี่สงกรานต์ยังไม่ได้ดูด้วยค่ะ
ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวให้เขาดูให้เขาเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วหนูก็บอกว่า ไม่บอกพี่ส่งยังเดี๋ยวกลัวพี่ส่งจะ หึงหรือเปล่าหนูก็แอบกลัวพี่ส่งแบบจะต่อยหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมี love scene ไง แล้วพอ teaser ปล่อยไป พอ teaser ปล่อยไปหนูทำไหมพี่ส่งดูยังยังณวันนี้ก็ยังไม่ดู
เพราะว่าไมค์แอบตัดเน็ตพี่ส่ง
ใช่
ที่รอรับโทรศัพท์สงกรานต์ด้วยนะ
หนุ่มๆบ้าง
หนุ่มค่ะ
แนะนำตัวเลยลูกแต่ละคนเป็นใครยังไงเล่นอะไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับผมเลโอพีรพันธ์นะครับผมรับบทเป็นไอรอนครับผม
สวัสดีครับผมเพิร์ธธีรพัฒน์นะครับรับบทเป็นมาริในเรื่องนะครับ
สวัสดีครับผมดับเบิลจิระนะครับรับบทเป็นไทโยครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สกันพลนะครับรับบทเป็นคอปเปอร์ครับ
รีวิวหน่อยเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยากมากครับสำหรับผมคือก่อนหน้านี้ก็เล่นแต่ซีรีส์รักวัยใสเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
หน้าเลยแบบว่ารักวัยเรียนรักวัยแบบมหาลัยอะไรเงี้ยมีหลุดไปทำงานบ้างนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เคยมาในแนวแบบไซไฟเอาชีวิตรอดขนาดนี้ครับ ก็ยากถ้าเกิดในเรื่องแบบการแสดงก็คือยากมากคือเราไม่สามารถเอาแบบ ประสบการณ์หรือว่าอะไรที่เอามาใช้ได้เลยครับในการแสดงอะไรเรื่องนี้ก็ต้องใช้จินตนาการเยอะมากแล้วก็ซ้อมเยอะมาก
เราไม่ได้ซ้อมอะไรครับบทจริงหรือบทหรืออะไร
ซ้อมบทเรา ใน part เบื้องหลังเราซ้อมเหมือน
ใช่ครับซ้อมเหมือน
ของเมืองนอกเลยครับผมเรา มีการแบบว่า จินตนาการเซตขึ้นมาเหมือนในวันถ่ายเลยว่าเซตวันถ่ายจะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ซ้อมอยู่กับซีนนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพื่อ
ซ้อมนาน
โอ้
4 5 6 เดือนได้เลย
5-6 เดือนนะครับใช่ทั้งเรียนการแสดงด้วยแล้วก็ซ้อมลงบทด้วยครับเพื่อที่แบบว่าจะได้เข้าถึงตัวละคร
คุณครูดุไหมคะ
ใจดีมากครับ
ก็คุณครูก็จะเป็นพี่เดวิดครับเป็นทั้งผู้กำกับของเราด้วยใช่
เป็นไงบ้างผู้จัดเรา เรื่องผู้จัดเรา
แม่ใจดี
ครับ
ครับ
แม่ใจดี
แม่เหมือนน้ำชโลมจิตใจ
ออกมาจากห้องการแสดงก็คือโดนมาแล้วก็ไปอยู่ข้างนอกก็มีคุณแม่นิวนี่แหละครับที่แบบ
เพราะว่าบทก็คือโหดอยู่แล้วครับมันเป็นแบบว่า
ก็เป็นเสียงหวานๆปลอบประโลม
ใช่
ใช่ครับ
แม่ก็จะแบบร้องเพลงเพราะๆให้ฟังครับ
ใช่
ใช้วิธีร้องเพลงให้ฟังเหรอ
ใช่ ให้แบบสบายๆเพราะว่าซีรีส์เราเป็นแนวแบบ survival ทั้งแบบในหนังแล้วก็ชีวิตจริง
ใช่เพราะว่า
ยากต้องเอาตัวรอดกับบทนะครับ
ใช่เพราะว่า location เราก็โหดมากด้วยใช่ครับ
มันเครียดมากจนถึงแบบว่าในบทในบทนะครับมันตัวละครมันเครียดจนต้องคิดถึงเรื่องปรัชญาชีวิตเรื่องจิตวิทยาเรื่อง
ใช่ครับ
เอาตัวรอด
เราเกิดมาทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเหมือนตัวละครมันหลุดไปอยู่ในโลกที่มันแบบว่าไม่เหลืออะไรแล้วครับก็มันทำให้เราได้เห็นถึงความต้องการของมนุษย์มากยิ่งขึ้นใช่
เรื่องนี้ดำเนินเรื่องแบบความรักเป็นอุปสรรคใช่ไหมครับมันเป็นยังไงครับตีความตรงนี้ยังไง
จริงๆก็เป็นอุปสรรคไหมก็ส่วนหนึ่งเพราะว่ามนุษย์เรามันก็อยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีสายสัมพันธ์ต่อกันอยู่แล้วเลยอะไรอย่างนี้ครับผมจริงๆเราก็อย่างปกติเราก็มีแบบงอนเพื่อนงอนนู่นนี่นั่นอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างในเรื่องเนี้ยก็มีเหมือนกันแบบอันนี้ผิดใจอันนี้ไปชอบคนนี้อันนี้หึงจริงๆมันมีเล่าหมดเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ
ใช่ ใช่ครับต้องบอกว่าครบทุกอารมณ์เลย
เพราะว่าในโลกที่เราอยู่มันเป็นโลกเสมือนที่แบบว่าไม่มีกฎเกณฑ์นะครับ
ใช่
ประเด็นที่ไม่มีกฎเกณฑ์นี่แหละมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะน่ากลัว
ปกติเราก็จะเก็บไว้ในใจแต่พอไม่มีกฎปุ๊บบวกเลย
เรียกว่าอะไรนะเป็นโรคแบบว่าแพ้เสียงในหัว
ใช่
ใกล้จบแล้วลูก ใกล้จบเรื่องแล้ว
อ๋อใกล้จบเรื่องแล้ว
ใกล้จบแล้วเหรอ
ได้รู้ไงว่าน่าดูยังไง
ใช่ใช่ใช่
ว่าต้องดูอะไรอะไรแบบนี้นะ
ในฐานะคนแสดงบอกว่ามันยากแล้วคนดู
จะดูยากไหม
ผมว่าคนดู ใช่ต้องใช่ครับต้อง
ผมเชื่อว่า เรื่องนี้ครับมันมีหลายมุมให้ดูมากเลยครับไม่ว่าจะเป็น production ในเรื่องของภาพในเรื่องของเสียงหรือว่าในเรื่องของความคิดของตัวละคร
ใช่
บทเรียนที่เราจะได้จากเนื้อเรื่องหรือจากคำพูดของตัวละครเนี่ยทุกคำพูดของตัวละครมันมีความหมายหมดเลยนะครับ
ใช่ครับเราต้องบอกว่าเรื่องนี้ความพิเศษคือเราใช้กล้องตัวเดียวครับโดยแบบได้ เกียรติจากพี่จอสครับผม
ใช่ใช่
ตื่นเต้นไหมก็จะได้ดูแล้ว
ตื่นเต้น
มากมาก
ตื่นเต้นทุกวันที่แบบว่ารู้ว่าจะ on air
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะ on วันที่ 28 เป็น EP 0 นะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 7 EP ด้วยกันก็7บวก0นะคะ เพราะว่า EP 0 เนี่ยต้องดูเลย เพราะว่าจะได้เข้าใจว่าซีรีส์เรื่องนี้อยากจะ ส่งต่อเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ เพลงค่ะ น้องๆทุกคนมีเพลงประจำตัวของซีรีส์ถ้าหากว่าได้ดูคือตอนนี้สามารถฟังสตรีมมิ่งได้ทุกช่องทางแล้วนะคะ ก็จะได้เข้าใจว่า แต่ละตัวละครเขาจะสื่ออะไรอยู่ในเพลงนั้นค่ะ
พี่นิวดู rerun ย้อนหลังได้แอปไหนยังไงคะ
โอเค
งั้นห้ามพลาดเลย
ห้ามพลาดสักตอนห้ามพลาดเลย
ตอนแรกเมื่อไหร่นะคะ
ตอนแรกมัน
28 28 กันยายน
ถ้าเป็น 28 จะเป็น EP 0ครับแต่ถ้าเป็นตอนแรกวันที่น่าจะวันที่ 5ป่ะครับอาทิตย์ที่8ครับ
ก็
ก็เริ่มวันที่ 28
เริ่มวันที่ 28 กันยายนนี่แหละ
ได้เลยครับ
ก็รู้ตั้งแต่แรก
ใช่ต้องดูแต่แรก
รอไหม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ตุ้มไปไหนตุ้มกลับมา
พี่
ได้ได้ ได้ได้ได้